เย้สงกรานต์ปีนี้จะสาดน้ำให้หนำใจเลยใครเดินผ่านมา
น้อง
ค่ะจื้อ
ทำอะไรคะเนี่ย
ก็เล่นน้ำสงกรานต์ค่ะแค่พูดนะเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 เลยหยุดเลย ปีนี้ไม่รู้หรือไงว่ารัฐบาลไม่ให้เล่นสาดน้ำเพราะว่ามันมีโควิดหยุดห้ามเล่นสาดน้ำห้ามเด็ดขาดนี่มาตั้งถังตั้งขันตายแล้วดูแต่งตัวครบเซตนี่ถ้าเกิดว่ามีตำรวจผ่านมาจับหนูเลยนะ ห้ามเลย จริง
ทีนี้ต้องเจอวิธีแอบเล่นสงกรานต์ไม่ให้จับได้ สาดแล้ววิ่งหนี
หยุดพิมพ์จะทำอะไรอ่ะ
ก็สาดน้ำสงกรานต์ไง
เขาไม่รู้หรือไงว่าปีนี้เขาห้ามสาดน้ำสงกรานต์
เธอเกี่ยวไปบอกใครสิสาดกันแค่สองคนโอเค
อย่าเลยพิมพ์เราอ่ะต้องไปธุระต่อเธออย่าเพิ่งสาดเรา
เธอไม่อยากเปียกเหรอ
เออ
อ๋อไม่อยากเปียกโอเค
พิมพ์เฮ้ย
แอบสาดไม่รู้ตัว
ว่าวันนี้อากาศดีจังเลยฝนไม่ตก
นี่จ้า
พิมพ์เธออย่าสาดน้ำเราอีกนะ
ฉันไม่สาดหรอกดูสิฉันมีอุปกรณ์ที่ไหน เห็นป่ะ
สองข้างสิ
ฮะ
เอามือออกมาสองข้างสิ
อ๋อ ได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนี่ไง
อ๋อโอเค
โอเค ที่เธอจะไปไหนเหรอ
อ๋อเราจะไปทำธุระแป๊บนึงอ่ะ เฮ้ยฝนตกเหรอ ก็ไม่นี่
อาจจะเป็นฉี่นกก็ได้เธอ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่เดินต่อกันเถอะไป
เฮ้ย
ฮะ
น้ำอะไรอ่ะ
ฝนก็ไม่ตก
เธอโดนไหมอ่ะ
โดนฉันก็โดนเหมือนกันสงสัยเขารดต้นไม้อ่ะพอเขารดน้ำต้นไม้แล้วมันพุ่งลงมามั้งใช่ไหมเถอะไปกันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยพิมพ์อะไรอยู่ในมือเธออะ
เปล่า ไม่มีอะไรเลย ขอความเมตตา
เฮ้ยวันนี้อย่าให้เปียกเลยนะจะไปทำธุระไม่อยากเปียกเลย
นิตาสวัสดี
เฮ้ยพิมพ์อย่าสาดน้ำตอนนั้นเราต้องไปทำธุระต่อ
นิตาฉันขอสาดหน่อยนะ
ไม่
นะแค่ทีเดียวแค่ครั้งเดียว
พิมพ์เธอไม่รู้หรอว่ารัฐบาลเขาไม่ให้เล่นสงกรานต์น่ะ
แล้วเธอรู้ไหมฉันอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวสวยเปิดน้ำใส่ถังแล้วก็ล้างถังซะอย่างดีเลยอุตส่าห์ไปหาขันมาเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้สาดเนี่ยฉันคง นอนตายตาไม่หลับอ่ะ
ขนา ดนั้นเลยเหรอ
ใช่ นะ
ก็ได้ก็ได้ แต่ว่านิดเดียวพอนะ
ได้นิดเดียวนี่คือเท่าไหร่อ่ะ
แค่ลงแขนกันละกัน
โอเค เย้มีความสุขที่สุดเลยเย้ขอบคุณมากเลยนะเย้ไปแล้วบ๊ายบาย
พิมพ์หวังว่าคงนอนตายตาหลับแล้วนะ
กับดักปืนฉีดน้ำ
แค่วันนี้หวังว่าจะไม่โดนสาดนะ กับดัก พิมพ์ เฮ้ย
เดี๋ยว
พิมพ์เธอฉีดฉันทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้ฉีดเธอ
เอาแล้วใครฉีดล่ะ
เธออะไปเตะกับดักเองนะ ไปแล้วฉันไม่ได้เป็นคนฉีดนี่นะ จ่ายเงินค่าสาด
เฮ้ยวันนี้ขอให้อย่าโดนทรายอีกนะไม่อยากเปียกแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้า
พิมพ์เธอจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะสาดน้ำเธอ
ไม่มีทาง
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่อยากเปียกแล้ววันเนี้ย
หยุดถ้างั้นฉันจ้างเธอ
จ้างอะไรอ่ะ
จ้างให้ฉันน่ะสาดน้ำเธอไง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอ้าหรือว่าจะไม่รับเงินโอเค
รับสิ
ได้ว่าจะไม่รับอีก
เท่าไหร่อ่ะ
20เนี่ย
ถ้านั้นก็ได้แค่ครึ่งขัน
โอเคงั้นสาดเลยนะ
หยุดจ่ายเงินมาก่อน
มีงี้ด้วยอ่ะก็ได้ สาดเลยนะ
โอเค
1 2 3
เย้ ได้เงินฟรีตั้ง20 บาท
เย้มีความสุขเย้มีความสุข ว่าแต่ เดี๋ยวนี้จะสาดน้ำสงกรานต์ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเหรอ แต่ช่างมาเถอะอย่างน้อยก็ได้สาดคนแล้ว แบล็กเมย์ นี่ตา
หยุดพิมพ์จะมาสาดฉันเหรอ
ใช่ไง
ไม่นะห้ามสาดเด็ดขาด
นี่ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ให้ฉันสาดฉันจะไปแฉทุกคน
แฉเรื่องอะไรเหรอ
แฉว่าเธอเคยฉี่ราดในห้องเรียน
แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉี่ราดตั้งแต่อนุบาลแล้วว่าฉันไม่แคร์หรอก
ไม่เป็นไรเหรอ
ฉันไม่แคร์
ถ้างั้นฉันจะแฉทุกคนว่าเธอแอบชอบเธอแอบชอบ
พิมพ์หยุด
นี่เธออยากให้ฉันบอกทุกคนไหม
ไม่อ่ะ
ถ้างั้นให้ฉันสาดน้ำหน่อยนะ
ถ้าเธอสาดฉันเธอจะไม่บอกใครใช่ไหมอ่ะ
ใช่
โอเคก็ได้
มา สาด1 2 3
พิมพ์เธอสาดฉันแล้วอ่ะเธออย่าไปบอกใครนะว่าฉันชอบ ชาอึนอู
เดี๋ยวชาอื่นอู้หูคือใครอะ
เธอไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
อ่ะแล้วตอนแรกที่เธอจะสาดฉันเธอบอกว่าอย่าไปบอกใครนะว่าฉันแอบชอบ
ฮะฉันมั่ว ล้างรถ ล้างรถดีกว่า
เฮ้ยอย่าให้โดนสาดเลยนะวันนี้ไม่อยากเปียก เฮ้ยพิม เธอสาดน้ำฉันทำไมเนี่ย
เปล่าฉันไม่ได้สาดนะฉันเปล่าสาดฉันล้างจักรยานฉันอยู่นี่เห็นไหมฉันล้างรถอยู่
อ๋อแล้วไป เฮ้ยพิมชัดเลย
ฉันล้างจักรยาน
โอ้ยพิม
อะไรฉันล้างจักรยานอยู่
เธอล้างจักรยานยังไงเนี่ยหน้าฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ล้างจักรยานมันก็ต้องมีแบบว่ามีแบบการแบบอันนี้อย่างฉีดอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันก็โดนแล้วอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันเลยชวนตรงๆ นี่ตา
เฮ้ยพิมหยุดอย่าสาดน้ำฉันนะ รู้ไหมปีนี้เขาห้ามสาดน้ำ
โอ้ยนี่นิตาฉันถามจริงๆเหอะทำไมเธอถึงไม่ยอมให้ฉันสาดน้ำขนาดนี้อ่ะ
ก็ฉันต้องไปธุระตัวห้ามเปียก
อ้าวก็ได้ฮะเดี๋ยวนะ งั้นถ้าเกิดว่าทำธุระเสร็จแล้วอ่ะมาเล่นน้ำกันได้ไหมล่ะ
ได้สิ
นั่นไงฮะ
ใช่
อ้าวทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
ก็เธอไม่ถามไง
เอ้ยอ้าวเฮ้ยแต่ว่าเธอไปธุระนานไหมอ่ะ
ไม่นานหรอกไปแค่ข้างบ้านเนี่ยแหละไปเอาของ
อ้าวงั้นเธอรีบไปเลยเดี๋ยวฉันรออยู่ที่ถังนะ
โอเค เสร็จแล้ว
เจ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
อ๋อแค่ไปเอาของเฉยๆอ่ะ
โอ้เอ้าแล้วตกลงสาดน้ำได้ยังอ่ะ
ได้แล้วไปกัน
นี่ตาอยู่แถวนี้นะเย้
นี่